สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น ผาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดนะพี่นะอ่าราคาก็แตกต่างกันไปนะครับผมเดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น ผาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเอาสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมมาเริ่มเป็นเหรียญอ่าพระพุทธชินราชรายการที่หนึ่งเลยนะพี่นะนี่ นี่ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรายการที่หนึ่งครับผมนี่ นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมนี่ นี่ สองสี่หกศูนย์นะพี่นะนี่ เนี่ยเป็นข้างกระบอกนะพี่นะเนี่ย แต่เนี้ยเขาตัดหูไปนะหรือว่าหูหักไม่แน่ใจนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย น่าจะเป็นข้างกระบอกครับผมเนี่ย เนี่ย อ่าองค์นี้รายการที่หนึ่งผมขอแบ่งปันอยู่ที่ อ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะอ่าขอสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับผมอ่าราคา อี พี นี้ก็ต้องแจ้งกันไปก่อนนะพี่นะอ่าจะแตกต่างกันออกไปนะพี่นะอ่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็จดหมายเลขจดราคาไว้ด้วยนะพี่นะอ่าโทรมาแจ้งผมได้ครับผม นี่องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรายการที่สองนะพี่นะ นี่ นี่ครับ นี่ปีสองสี่หกเจ็ดนะพี่นะ นี่สองสี่หกเจ็ด อ่ารายการที่สองครับผมนี่ นี่ครับ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นปิดตารายการที่สาม นี่ เนี่ยยันได้สวยเลยนะพี่นะองค์นี้นี่ รายการที่สามของผมเนี่ย นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่สามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็น รูปหล่อปั๊มอ่าหลวงพ่อเงินนี่รายการที่สี่ นี่รูปหล่อปั๊ม หลวงพ่อเงินครับผมรายการที่สี่ครับผมรายการนี้ นี่ครับ หลวงพ่อเงินนี่ชัดเจนเลยนะนี่ หลวงพ่อเงินครับผม นี่ตอกหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับผมนี่ กิ่ง อืมกิ่งดังนะพี่นะ นี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ห้าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดอ่าเป็นก้นลายเซ็นนะในก้นลายเซ็นชัดเจนแล้วก็อุดกิ่งนะพี่นะองค์นี้รายการที่ห้าครับผม นี่ครับ เป็นก้นลายเซ็นนะนี่ นี่ครับผมนี่ องค์นี้รายการที่ห้าผมขอสามร้อยบาทครับผม ขอสามร้อยบาทรายการที่ห้า ต่อไปเป็นรายการที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่หกครับผม ครับรายการที่หกครับผมอ่าสามร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นปิดตาองค์นี้ จะเป็นทางโซนปิดตาหลวงปู่ไข่นะเนี่ยรายการที่เจ็ดครับผม เนี่ยลงรักปิดทองนะพี่นะ เนี่ย เขาจะเรียกอะไรนะเนื้อผงคุกรักหรอพี่นะ เนี่ย นี่ครับผมเนี่ย รายการที่เจ็ดนี้สามร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ดสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่แปด อ่าเป็น หลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเรียบ หลวงพ่อพรหมพิมพ์ เขากว้างหลังเรียบครับผมเนี่ย นี่ครับนี่ รายการที่แปดนี่ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทครับผม ขอสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่แปด ต่อไปเป็นอ่าชินราชอินโดจีนรายการที่เก้า นี่ ชินราชอินโดจีนรายการที่เก้าครับผม ต่อโค้ดนะพี่นะ นี่ มีต่อโค้ดนะพี่นะนี่นี่โค้ดชัดเจนนะครับผมเนี่ยอยู่ฝั่งนึงอยู่ตรงนี้นะเนี่ย เนี่ย ตรงนี้รายการที่เก้าผมก็ขอสามร้อยห้าสิบบาท ขอสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่เก้าต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่สิบ รูปหล่อพ่อเดิมรายการที่สิบครับผมนี่ นี่ครับนี่ เนี่ยมีรอยจานนะพี่นะนี่นี่นี่ นี่ครับนี่ อ่าองค์นี้รายการที่สิบนะพี่นะขอเท่ากันนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทเท่ากันกับองค์เมื่อกี้นี่สามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดเป็นปู่ทวดเนื้อว่านอ่าเป็นรุ่นห้าแชะนี่ ทวดเนื้อว่านรุ่น ห้าแชะรายการที่ สิบเอ็ดครับผมนี่ รุ่นห้าแชะนะพี่นะ นี่ครับนี่ อ่ารายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะนี่ ขอสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองเป็นอ่าสมเด็จหลังพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะพี่นะในเนื้อผงน้ำมันครับผม รายการที่สิบสองครับผมนี่ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะนี่ นี่ครับหลังพระศิวลีครับผมเนี่ย นี่ครับนี่ รายการที่สิบสองนี่ผมขอสามร้อยบาทครับผม สามร้อยบาทรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่สิบสามเป็นเนื้อเงิน นี่เหรียญหลวงพ่อเกษม เป็นรายการที่สิบสามเป็นเนื้อเงินลงยาเก่าๆเลยนะนี่ นี่ นะครับ เนี่ย สวัสดีมีลาภมีต่อโค้ดนะพี่นะนี่นี่ มีต่อโค้ดนะนี่ มีลาภปลอดภัยปีสามแปดนะนี่ เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาครับผม นี่ เหรียญเนื้อเงินลงยานะพี่นะนี่ นี่ครับอ่ารายการที่สิบสามนี่ผมขอห้าร้อยบาทครับผม ขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินอ่าท่ามะไฟนี่ รายการที่สิบสี่นะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟครับผมนี่ นะฮะเก่าๆเลยนะ อยู่ในถุงซีลเขาเก็บซีลไว้นะผมไม่ได้แกะให้ นี่ นี่ นี่ครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะพี่นะรายการที่ สิบสี่ครับผม นี่ อ่าสำหรับองค์นี้ผมขอสัก สี่ร้อยบาทขอสี่ร้อยบาทรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้ารายการที่สิบห้า หลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้ารายการที่ สิบห้าครับผมนี่ นี่ครับรายการที่สิบห้าผมสี่ร้อยบาทครับผม ขอสี่ร้อยบาทรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกเป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋นะพี่นะ นี่ขุนแผนหลวงพ่อเต๋รายการที่สิบหกครับผม นี่เป็นคุณแผนหลวงพ่อเต๋ครับผม นี่ครับนี่ อ่าองค์นี้รายการที่สิบหกนะพี่นะ อ่า ผมขอสี่ร้อยบาทครับผมขอสี่ร้อยบาทรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดเป็นปู่ทวดหลังหนังสือนี้เป็นจะเป็นรองเขาเรียกรองพิมพ์หรือว่าอะไรนะเนี่ย เขาไม่ได้ตัดปีกอะองค์เนี้ย เนี่ย เนี่ยดูกระแสการปั๊มนะพี่นะเนี่ย เนี่ย นี่ครับผมดูกระแสการปั๊ม เนี่ย เขาไม่ได้ตัดปีกนะองค์เนี้ย เนี่ย เป็นหลังหนังสือนะพี่นะนี่ คมชัดเลยนะพี่นะนี่ เนี่ย อ่าเนี่ย สำหรับองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะผมขอสี่ร้อยบาทครับผม ขอสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดเป็นอ่าสมเด็จโพย้อยเนี่ย สมเด็จโพย้อย ผมจำไม่ได้ว่าของที่ไหนนะเจ้าของเขาก็บอกมาเหมือนกันเนี่ย ได้เนื้อหาเก่าๆเลยนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยได้เนื้อหาเก่าๆเลยนะเป็นสมเด็จโพย้อยนะ นี่ครับผมเนี่ย รายการที่สิบแปดครับผมอ่าผมขอเอาแบ่งปันเร็วๆเลยนะสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาทรายการที่สิบแปด เผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังหนังสืออ่า เป็นปีศูนย์เจ็ดนะนี่ รายการที่สิบเก้าองค์นี้นี่สวยเลยนะเนี่ยองค์เนี้ย องค์นี้ได้สวยเลยครับผมเนี่ย เผื่อพี่ท่านใดอยากได้ไปใช้นะ นี่มาแบ่งปันกันได้ครับผม ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับนี่ นี่ดูกระแสการปั๊มนะ นี่ครับผม นี่ นี่ครับ นี่เป็นปีศูนย์เจ็ดนะพี่นะนี่ นี่ นี่ดู นี่ออกลุ้งเลยนะเนี่ยผิวออกลุ้งเลยครับผมองค์นี้ นี่ อ่าสำหรับรายการที่สิบเก้านี้ผมขอห้าร้อยบาทครับผม ขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเป็นแพะอ่าจะต้องตีเป็นหลวงพ่ออ่ำนะ เนี่ย เนี่ยข้างในเป็นกระเช้าเงินนะพี่นะ เนี่ย เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบนะครับผมนี่ นี่ เผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบครับผม อ่าสำหรับแพะเนี่ยผมขอ อ่าแบ่งปันเลยนะห้าร้อยบาทครับผมผมขอห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นแผ่นปั๊ม อ่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี่รายการที่ ยี่สิบเอ็ดเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคครับผม นี่ครับที่ระลึกวันเสาร์ห้านะยี่สิบสองมีนาสองห้าหนึ่งสองครับผมนี่ นี่ นี่ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้ผมขอสี่ร้อยบาทครับผม ขอสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองเป็นปู่ทวดเนื้อว่านอ่าเขาเรียกพิมพ์ลายจุดนะเนี่ย พิมพ์ลายจุด นี่ครับในรายการที่ยี่สิบสองนี่ผมขอสามร้อยบาทครับผม สามร้อยบาทต่อไปเป็นสิงห์งาแกะรายการที่ยี่สิบสามพร้อมกระเช้าเงินนะ นี่ สิงห์ สามขวัญงาแกะ พร้อมกระเช้าเงินครับผมนี่ นี่ ดูกระเช้าเงินแกะลายนะพี่นะ นี่ครับ เป็นสิงห์สามขวัญงาแกะครับผมนี่ นี่ สำหรับชิ้นนี้นะรายการที่ยี่สิบสามผมขอเก้าร้อยบาท ขอเก้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษม อ่า เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อเกษมพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่ามา นี่ อ่าวัดนางเหลียวนะพี่นะปีสองห้าหนึ่งสี่ครับผมนี่วัดนางเหลียวนะ นี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะ นี่พร้อมเลี่ยมเงินเก่ามาครับผม นี่ อ่านี่รายการที่ยี่สิบสี่อันนี้ผมขอแบ่งปันเลยนะผมขอหกร้อยบาท ขอแค่หกร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมอ่าเป็นปู่ทวดรุ่นเบตงนะ รูปหล่อปู่ทวดเบตงครับผม พร้อมกรอบเงินชุบทองครับผมไม่ใช่กรอบทองนะเป็นกรอบเงินชุบทองครับผม นี่กรอบเงินชุบทองหนาๆเลยนะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดอาอยากได้ไปแขวนช่วงปีใหม่นะครับผมนี่ นี่ เป็นปู่ทวดรุ่นเบตงนะพี่นะ ตรงเนี้ย จะส่องจะเห็นเนี่ยเนี่ยเห็นเขาต่อโค้ดอยู่นะเนี่ยเนี่ยเห็นอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าเขาจะเลี่ยมเนี่ย เนี่ยมันเลี่ยมแกนกลางติดปิดตรงโค้ดพอดีแต่เห็นมีต่อโค้ดอยู่นะครับผมเนี่ย แล้วก็ได้เป็นกรอบเงินหนาๆชุบทองนะนี่นี่ นี่หนามากเลย อ่าองค์นี้ผมขอแบ่งปันผมเอาแบ่งปันก่อนปีใหม่เลยนะผมขอเก้าร้อยบาทขอเก้าร้อยบาทพอนะพี่นะแบ่งปันก่อนปีใหม่เลยครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ